อ่าสวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ว่าเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันนะครับเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันไม่รู้จะเล่นเพลงยังไงเล่นแล้วมันเปลี่ยนคอร์ดไม่ได้มันไปติดขัดอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนมากมันจะเป็นคอร์ด F กับคอร์ด B minor นะที่ว่าเล่นยากอยู่ คอร์ดอื่นก็ อาจจะยากเหมือนกันแต่ว่าไอ้ B minor มัน มันจะจับหลายนิ้วหน่อยคอร์ด F ก็จับหลายนิ้วหน่อย แต่แต่จริงๆคอร์ดอื่นเราจะจับให้มันหลายนิ้วก็ได้นะครับให้เหมือนคอร์ด G เราจะจับ ให้มันเหมือนคอร์ด F ก็ได้แต่ผมจะยกตัวอย่างเพลงนี้ พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน อ่าสมมุติว่าเรา สมมุติเอานะสมมุติว่าเราเล่นแบบธรรมดาได้แล้ว ตึงถ้าใครที่ยังยังไม่ได้ก็ ลองลองหัดจับไปแบบนี้ก่อน นึกเอาเพลงเอาเพลงที่ว่าเราชอบมาสักเพลงก็ได้ หรือว่าเพลงที่เราเล่นได้แล้ว แล้วเราดูคอร์ด พักซ้ายซ้ายพอสายเราจะเราจะเปลี่ยนไอเราจะเปลี่ยนไปเป็นคอร์ด D ตรงคำว่าตาเราก็หยุดนะ พักสายตาแล้วเราก็จับคอร์ดให้เสร็จก่อน จับจะเริ่มจากนิ้วไหนก็ได้ ตา ตาอ่าลงแล้วลงตา ถ้าเราจับสามนิ้วไม่ได้เราก็จับแค่สองนิ้วพอคอร์ดอื่นก็เหมือนกันถ้าเป็นคอร์ด F เราเราเราจะจับแค่สองนิ้วสามนิ้วก่อนก็ได้ แต่เราเราก็พยายามดีดให้มันลงไปข้างล่างอย่าอย่าดีดมาจากข้างบน ดีด ดีดเส้นที่ว่าเราจับถ้าเราจับสองเส้นจะดีดสักสามเส้นก็ได้ แต่อย่าดีดอย่าดีดเยอะเกินถ้าดีดเยอะเกินเดี๋ยวมันจะเพี้ยน พักสายตาตา เราก็ท่องไปตาตาแล้วจับไปเอาสักสองนิ้วก่อนตาเถิดนะคนดีตาเถิดนะคนดีดีดีเป็นกด E minor D ถ้าว่าเราจับเราจับที่เส้นไหนเราก็ดีดดูดีดดูเส้นนั้น D มันมันดังแล้วดังแล้วก็ D หลับลง ลงก็เราก็วนอยู่อย่างเนี้ยเราเราพยายามเล่นให้ได้สักท่อนนะ หลับลงลงลงเรากลับมานี่ลง ถ้ามันไม่ได้สามนิ้วเราก็ ผ่อนให้มันเหลือสองนิ้ว หลับลงตรงนี้ นี่อ่ะกลับมาคอร์ด G เราดูอันนู้นด้วยดูอันนี้ด้วยเราก็เว้นว่างแล้วเราเรา พอเราทำไปทุกวันมันมันจะเกิดมันจะไอสมองเราจะเกิดการจดจำ เดี๋ยวมันก็จับได้ จากวันแรกเราเราเราเล่นอยู่ พัก สายตา ตา ตาเถิดนะคน ดี มันมันพอเล่นแล้วมันไม่ลงเลยเพราะว่าเรามัวแต่พักสายตาตามันไม่ได้ตาเดินหน้าคนดีแต่พอวันหลังๆพอเราเริ่มจะเริ่มจะชำนาญแล้ว พักสายตา มันเริ่มจะเร็วมันเริ่มจะจับคอร์ดเร็วขึ้นนิดนึงพอ พักสายตาเออมันมันเริ่มเข้าตาตาเถิดนะคนดีอ่าเพราะนั่นแหละเพราะว่าเพราะว่ามันทำทำทุกวันทำทุกวันเอาเพลงเดิมนั่นแหละเพลงที่ว่าเราเราถนัดเราเลือกมาไม่ว่าจะเป็นคอร์ด F หรือว่าคอร์ดอะไร คอร์ด F นี่ลองเพลงอะไร ลองเพลงไอ้นี่ดีกว่า คืนจันทร์มันมีคอร์ด F คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิด คิดอ่าพอเราเปลี่ยนไปเป็นคอร์ด F คืนนี้จันทร์นวลผ่องเราเราดีดแค่ทีเดียวก็ได้ คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิด คิดเราเห็นแล้วในในหนังสือเพลงเดี๋ยวนี้มันไม่มีหนังสือเพลงดู เดี๋ยวนี้มันมันอยู่ใน อะไรเขาเรียกรูปคอร์ดภาพคอร์ด ผมงงเมื่อก่อนรูปคอร์ด รูปคอร์ดก็พิมพ์ไปให้แล้วจะเอารูปคอร์ดอะไร รูปคอร์ด เอาเป็นว่าเราดูคอร์ดแล้วมันอยู่ตรงกับคำนั้น อยู่ตรงกับคำไหนเราก็ร้องให้ตรงกับคำนั้นอ่ะ คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดคิดเราก็จับ ถ้าเราได้แค่สองสามนิ้วสามนิ้วก่อนตีว่าสามเส้นคิดคิดสองสองเส้นมันยังเพี้ยนอยู่คิดถึงแต่เธอ จริงๆคอร์ดนี้มันจะเป็น F major เจ็ดนะมันเล่นเราเราจับสองนิ้วนี้ก็ได้ เราจับไอ้เส้น เส้นสองกับเส้นสามก็ได้เส้นหนึ่งปล่อยว่างไป คิดถึงแต่เธอ กลับมาคอร์ด C ตัวฉันยืนมองเมื่อ ถามว่าเธอเธอ เธอ เอ้ยที่ได้เล่นไปแบบนี้พอวันหลังๆมันเริ่มมันเริ่มได้ คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้ว คิดถึงแต่เธออะไร ตัวฉันยืนมองเมื่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใดเออมันจะเริ่มได้แบบนี้มันก็เหมือนกัน พักสายตาเถิดนะคนดี ลงลงตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวมันมันจะเริ่มได้ไปเอง ตืดตืดตืดพอ พอเราเริ่มจะเริ่มจะจับได้แต่ว่ามันยังบอดอยู่เราก็มาเราก็เริ่มมาอ่านตืดตืดตืดตึงดีดดี G D E minor ประมาณเนี้ย เล่นไปตืดตืดตืด พักสายตาเถิดนะคนดี หลับลง ตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน อ่ามันก็เปลี่ยนได้ละ ก็ประมาณนี้นะครับเพลงนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย